สวัสดีค่ะ พบกับหนิงนะคะ ทักทายกันช่วงบ่ายค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาถ่ายคลิปอัปเดตนะคะ ต้นคีเปค่ะ ทั้งสองไซส์นะคะ ที่เราทำการขายอยู่ตอนนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวกล้องมาใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ของเรานะคะ คือที่มีใหญ่ที่สุดตอนนี้ ความสูงนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบ เซนไม่เกิน หกสิบ นะคะ หรือประมาณ ห้าสิบ นะคะ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราวัดให้ดูเลย เดี๋ยวดูไซส์นี้ก่อนนะคะ เรามีสองไซส์ อันนี้ไซส์รองลงมา อ่า นี่นะคะ นิงจะวัดจากปากถุงนะ นี่ค่ะ มาใกล้เลยค่ะ ไปใกล้เลย อ่า โอเค อย่างนี้เราต่ำลงนิดนึงนะคะ นี่จะเห็นว่าหนิงวัดจากปากถุงนะ จนถึงนี่นะคะ ยอดตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะคะ ต้นนี้ สี่สิบห้า เซนค่ะ ก็คือหนิงจะไม่ให้ต่ำกว่า สี่สิบ เซนนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไป อีกไซส์หนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นไซส์รองลงมา อ่ะ เดี๋ยวมาใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ วัดจากปากถุงเหมือนกันค่ะ อ่า เดี๋ยวต่ำลงนิดนึงนะคะ โอเค นี่นะคะ วัดจากปากถุงตรงนี้นะคะ นี่ ความสูงอยู่ที่อ่าอืม นี่นะคะ ความสูงต้นนี้นะคะ ไซส์รองลงมาจะอยู่ที่ สามสิบสาม เซนค่ะ นี่นะคะ สามสิบสาม เซน นี่นะคะ สามสิบสาม เซน ต้นกล้าของเราแข็งแรงค่ะ แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกได้เลย เดี๋ยวหนิงให้ดูไซส์ไซส์เล็กก่อนนะ นี่ค่ะ ดูลำต้นค่ะ ลำต้นอวบ นี่นะคะ นี่เลย แข็งแรงมากนะคะ นี่ระบบรากนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ลำต้นอวบๆเลยนะคะ อ่ะ ส่วนไซส์นี้ ลำต้นอวบเหมือนกันค่ะ นี่ แต่ว่าต้นนี้จะได้ความสูงกว่าเท่านั้นเองนะคะ นี่ลำต้นอวบๆนี่เลย สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ต้นกล้าคีเปนะคะหนิงก็มีพร้อมจำหน่ายนะคะ นี่เลย อ่ากลับมาค่ะ อ่าก็จะเป็นกล้าคีเปทั้งหมดเลยนะคะ อ่าสำหรับอ่าข้อมูลการติดต่อนะคะ โทรสายตรงหาหนิงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง หก ห้า เก้า แปด ค่ะ หรือจะติดต่อผ่านทาง Facebook นะคะ นี่ค่ะ Facebook นะคะ ชื่อพัชรินทร์แย้มวัดนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ นี่เลย หรือลูกค้าจะแอดไลน์หาหนิงก็ได้นะ คือบันทึกเบอร์ก็คือขึ้นไลน์เลย
อืม
ทีนี้เดี๋ยวหนิงจะพาดูว่าหนิงแพ็คจัดส่งยังไงนะคะ
อืม
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอาต้นไม้ลงก่อนนะคะ อ่ะ นี่นะคะ
อ่ะ
นี่คือตัวอย่างการจัดส่งของเรานะคะ หนิงบอกกับลูกค้าว่าหนิงจะจัดส่งเป็นแบบตะกร้านะคะ เพราะว่าถุงคีเปเนี่ยค่อนข้างหนักนะคะ ถุงนึงเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งกิโลถึงอ่าเกือบสองกิโลนะคะ เนี่ยค่ะ
อ่ะให้ดูความแข็งแรงหน่อยครับ
นี่ นี่นะคะ หนิงจะให้ดูความอ่า ดูการแพ็คของแม่ค้านะคะ นี่
อ่าโอเค
อ่า แล้วก็ปึ๊บ
สามารถคว่ำหัวได้
คว่ำหัวได้ค่ะ นี่นะคะ
ไม่กระดิก
ไม่ไม่มีแบบคว่ำลงมาแน่นอนนะคะ อ่ะ งัดขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นทรงนี้นะคะ
อืม
ค่าจัดส่งนะคะ สองต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืม
อ่า สี่ต้นถึงห้าต้นจะอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าใช้จำนวนมาก หนิงจะจัดส่งแบบเหมากรงเหล็กไปรษณีย์นะคะ นี่ นี่นะคะ เอาความให้ดูกันอีกรอบนึงค่ะ
อืมเขย่าด้วยก็ได้ครับ
อ่ะเขย่า
<laughs>
อ่ะเขย่าโชว์นะคะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องการจัดส่งครับ
นี่นะคะเขย่าโชว์ได้เลยนะคะ
อ่าเรา
อ่ะในนี้ก็จะเป็นต้นคีเปนะคะ อ่ะ
มีของลูกค้าที่เราจะจัดส่งวันนี้นะครับ
นี่ นี่นะคะ <laughs> โชว์กันให้ดูแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะทำไมถึงไม่แพ็คลงกล่องนะคะทำไมต้องแพ็คตะกร้า อ่า อย่างที่หนิงบอกคือว่าถุงคีเปค่อนข้างหนักนะคะ อย่างเงี้ยสองต้นเนี่ยก็ประมาณสี่โลกว่านะคะ
อืม
โอเค
อยากให้ได้ของที่สมบูรณ์
อ่าสั่งซื้อต้นไม้กับหนิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ช่างนะคะ หนิงรับประกันการจัดส่ง หากว่าต้นไม้ตายขณะที่ขนส่งไปถึงมือลูกค้านะคะ แล้วต้นไม้ตายนะคะ ลูกค้าถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปยืนยันส่งหาหนิงได้เลยนะคะ หนิงเคลมฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือลูกค้าไม่อยากได้ต้นใหม่อยากได้เงินคืน
อืม
หนิงโอนคืนทุกบาท ลูกค้าโอนมาเท่าไหร่หนิงโอนคืนเท่านั้นเลยค่ะ ไม่มีหักค่าจัดส่งนะคะ หนิงโอนคืนหมดเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้อ่าย้ำเลขบัญชีโอนเงินครับ
อืม อ่า ทีนี้
จะต้องเป็นชื่อ
หนิงขอย้ำเรื่องการโอนเงินนะคะ หนิงนะคะ ชื่อนางสาวพัชรินทร์แย้มวัดนะคะ เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของหนิงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องโอนเงินผ่านบัญชีชื่อหนิงเท่านั้นนะคะ
อืม
ชื่อนางสาวพัชรินทร์แย้มวัดเท่านั้นนะคะ
อืม
ถ้าเป็นชื่อบัญชีอื่น หนิงไม่ไม่ไม่มีบัญชีอื่นนะคะ หนิงมีแค่ชื่อหนิงชื่อเดียวคือพัชรินทร์แย้มวัดเท่านั้นเป็นชื่อของหนิงเลยนะคะ
โอเค
ชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะอ่าถ้าเป็นชื่ออื่นเนี่ยหนิงไม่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 อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รับประกันแล้วก็ไม่รับรองนะคะ คือไม่ได้โอนผ่านชื่อของหนิงเนาะ
อืม อืม
อ่าอันนี้หนูอันนี้หนิงต้องฝากไว้นิดนึงในเรื่องของการโอนเงิน เพราะฉะนั้นลูกค้าจะโอนเงินต้องตรวจดูชื่ออ่า
เพราะ อืม
ปลายทางบัญชีให้ถูกต้องนะคะ ว่าใช่ชื่อหนิงพัชรินทร์แย้มวัดไหมนะคะ
โอเค
เพราะช่วงนี้ก็อ่าต้องต้องระวังนิดนึงนะคะ
ยัง โอเค
โอเค วันนี้เราก็มีจัดส่งนะคะไปที่
อ่ะ
สุราษฎร์นะคะ แล้วก็ไปที่เชียงรายค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นต้นกล้าของเรานะคะอ่ะสามารถย่อลงได้เลยค่ะ นี่ไอ้หนิงให้ดูนะคะอ่ะไซส์นี้นี่ค่ะ อันนี้เทียบกับตัวแม่ค้าเลยนะคะ แดดออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไซส์นี้ แล้วก็ไซส์รองลงมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลย หนิงจัดส่งขนส่งไปรษณีย์ค่ะ โอเคสำหรับ <coughs> ไม่ใกล้ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรสายตรงหาหนิงได้เลยนะคะอ่าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง หก ห้า เก้า แปด เป็นเบอร์ของหนิงนะคะอ่าบางทีลูกค้าโทรมาอาจจะได้รับเป็นเสียงผู้ชายนะคะ คือคุณวีระชัยอาจจะเป็นผู้รับสายแทนนะคะ บางทีถ้าโทรมาไม่เจอหนิงก็สามารถคุยกับคุณวีระชัยได้เลยนะคะ โอเคสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อหาหนิงได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถไปเลือกซื้อได้นะคะ ที่หนิงเปิดหน้าร้านอยู่ที่ในวัดพระธาตุวายโยนะคะ หลวงพ่อปลดหนี้อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ หนิงไปเปิดหน้าร้านที่นั่นทุกวันนะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ ลูกค้าสามารถไปเลือกชมต้นได้นะคะว่าอชอบต้นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยไปเลือกได้เลย เพราะว่าหน้าร้านเราเนี่ยจำหน่ายไม้หลากหลายนะคะ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ผลนะคะ แล้วก็ไม้ป่านะคะ ก็สามารถไปเลือกได้อ่าแล้วก็หนิงต้องขออภัยนะคะ ที่ว่าหนิงไม่สามารถอ่ารับลูกค้าหน้าแปลงได้เนาะเพราะอย่างที่หนิงบอกหนิงต้องไปเปิดร้านทุกวันนะคะ เช้าจนถึงเย็น หนิงก็เลยไม่มีเวลาที่ว่าจะมารับลูกค้าทางนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องต้องขอโทษด้วยนะคะอ่าทีนี้ก็สามารถสอบถามได้เลยค่ะ ถ้าชอบนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็มาอัปเดตกันให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้หนิงมีไซส์ไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ